กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ยายดาวสิพาพี่น้อง มากินยำไส้ตันปลากรอบนะคะ ปลากรอบ <laughs> เช้านี้ยายดาวก็สิไปเฮ็ดงานจ้ะ เอาบรรยากาศทำงานให้ดูนะคะ ไฟสว่างไสวด้วยจ้ะ อยู่ต่างประเทศ อยู่สวีเดนค่ะ พ้อกันตอนแลงจ้า เห็นบ่ค่ะ ผู้บ่าวผ่านไปแล้ว พ้อกันตอนแลงจ้า ยายดาวสิพากินตำไส้ตันปลากรอบนะคะ ปลากรอบอีกแล้วค่ะ <laughs> อาศัยเบิ่งบรรยากาศนะคะเด้อ ไฟงามงามพี่น้อง โอ้ย เว้าถึงปลากรอบไส้ตันแล้วน้ำลายไหล เห็นบ่จ้า บรรยากาศงามงามจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็ 4 องศานะคะ งามบ่ค่ะ ข้างๆก็สิเป็นตึก เป็นสวน เป็นหยังนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง งามบ่ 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 เทิงๆหั้นก็สิเป็นบ้านคนจ้ะ ตอนนี้เวลาตี 5 ครึ่งจ้า เจอกันมื้อแลงจ้า ส่วนข้างๆกันนี่ยายดาวกำลังนึ่งข้าวเหนียวดำจ้าพี่น้อง ข้าวก่ำจ้า เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> ใสค่ะใส ปาด ผักนางอ่างหญ้าพี่น้องเอ้ย เบ้ย มาหมด พริกกระเทียม บักเขือ บักมะระขี้นก บักแตงอ่อน บักนาว ผักกะพอผัก ผักหอมเปรย์พุ้นนะพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าเต็มมาโลด โอ้ย อื่นน้ำลายแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็ข้างๆกับนึ่งข้าวเหนียวดำสู่พี่น้องกินได้บาดนี่ ปุ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ควันตวดๆอยู่ เบ้ย ปะ บัดนี้ ไปกินกันเลยจ้า จวดๆกับยายดาวจ้า หยิบมา หยิบมาจ้ะพี่น้อง บาดนี้ ยำไส้ตัน กับปลากรอบนะคะ แคบหมู ข้าวเหนียว ปลากรอบเหมือนเดิมค่ะ บ่พอก็เติมใหม่จ้า ผักอีกแล้วจ้ะ มาเป็นสวนอีกแล้ว สะระแหน่ บักเขือ บักแตงกวา มะระขี้นก โอ้ย คักๆ จ้ะ มาบาดนี้ จวดค่ะพี่น้อง หยิบมาจ้าบาดนี้พี่น้อง กราบสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับยายดาวสวีเดนชาแนลอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย หิวหลาย คาแต่แอคชั่นอยู่จ้ะ เบิ่งซิมกันเด้อบาดนี่ ยำไส้ตันนะ ซิมน้ำให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ ป๊าดโธ่ แซ่บโพดโพแท้ ป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ทั้งเค็มกะพองพี่น้อง <laughs> ใส่ทั้งน้ำบักขาม ใส่ทั้งบักนาวจ้ะ แคบหมูมาอีกแล้วจ้ะ แคบหมูยายดาวเฮ็ดเองจ้ะ แต่กี้แต่ก่อน ซื้อเขากินก็คือแซ่บแซ่บ พอมาเฮ็ดกินแล้ว ไปซื้อมากิน บ่เป็นตากินเด้พี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ Come in, come in, eating with me. Hello. ฟินสุดๆ ฟินพี่น้อง ปลากรอบ ผักก็คือเก่าแหละพี่น้อง มะระขี้นก บักเขือสะระแหน่ มื้อนี้ได้พิเศษบักแตงกวามาจ้ะ แตงอ่อนดีดี สะระแหน่ มันเป็นยอดอวบๆพี่น้องเอ้ยสะระแหน่ แซ่บคักแซ่บเนี่ย บอกเลยว่ามันเลิศ เยี่ยม It's very good. ข้าวโอโอะพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวก่ำฮ้อนๆพี่น้อง นึ่งใหม่ๆจ้ะ มีภาพให้เบิ่งจ้ะ นึ่งใหม่ๆ หวาน สูตรไผสูตรมันพี่น้อง ได้กินของแซ่บของมักมันก็มีความสุขนะจ๊ะพี่น้อง ซดน้ำปลาร้านัวๆ สุดยอดพี่น้องเลย ฮัลโหลพ่อใหญ่ข่อยออกมา พวกเจ้ารุ่นข่อยแม่นบ่ ว่าข่อยสิเอามือยัดเข้าบ่ I'm joking. เหมือนกระสือไหมคะ มะระขี้นกก็บ่ปาด แก่บ่ ถังขยะคือเก่าพี่น้อง แกะในมันก่อนเด้อจ้ะ นั่นเรียบร้อย เห็นบ่ เรียบร้อยละ ใส่ลูกโดดด้วยหั่น กินให้ครบเนาะพี่น้อง มันสิเสียใจ มาจ้ะพี่น้อง อ้าปาก คือลิงมันพี่น้อง เอาไว้โผงแก้ม It is a monkey ฮะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่ใส่หูฟังนะจ๊ะเด้อ ผ่อนเสียงเอาเด้อจ้า ยายดาวเฒ่าแล้วแต่ก็อยากเฮ็ดคลิปนำหมู่เพิ่นน่ะจ้ะ จักมันออกมาแนวใดก็บ่ฮู้ <laughs> TikTok ยายดาวก็เล่นเด้พี่น้อง อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อ TikTok หั่นเพิ่นว่ามันเป็นโปรแกรมของเด็กน้อย <laughs> แต่ยายดาวเป็นผู้เฒ่าไปเล่นก็บ่เป็นหยังเด้เนาะ มาพี่น้องกินนำกันจ้า โอ้ย ข้าวเหนียวอ่อนดีดีพี่น้อง ครับ ผักกาดก็อ่อนดีดีพี่น้อง เสียดาย กินผักหลายๆ มีประโยชน์จ้ะ ผักเมืองนอกปลอดสารพิษ แต่ก็ล้างคือเก่าล่ะจ้ะ ย้านพยาธิ ซดบักพริกให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อบาดเนี่ย ก็สิอำลาพาจากพี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่ายายดาวสิกินของหวานอีกอยู่ค่ะ กล้วยบวชชี เป็นจั่งใดกันแน่จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งยายดาวกินแล้วเป็นตาหิวนำบ่จ้า เป็นตาน้ำลายไหลนำบ่ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออก มื้อลุนก็เฮ็ดกินเด้อจ้าเด้อ ยำไส้ตันของยายดาว ตำไส้ตันก็สิมีน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาร้า บักนาว ผงปรุงรส แล้วก็เกลือนะคะเด้อ ไผมักรสใดก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่บักนาวพร้อม บักนาวนำ น้ำบักขามนำจ้า มันจั่งเปรี้ยวถึงใจแล้วหวานแซ่บ แล้วก็ใส่สะระแหน่ หอมเปรย์ ต้นหอม แล้วก็หอมผักชีจ้า ผู้ใดมักข้าวคั่วก็ใส่ลงไปก็ได้จ้า มื้อนี้ยายดาวบ่ได้คั่วข้าว คนๆๆ ใส่พริกป่น ใส่อิหยัง แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีจ้ะ แซ่บ เป็นไงแน่จ้า เบิ่งแล้ว เป็นตาไปเฮ็ดกินบ่ค่ะ มื้ออื่น <laughs> จั่งใดก็ ยายดาวก็ขอบคุณพี่น้องเป็นครั้งที่สองอีกเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ผู้เพิ่นกดติดตามให้ยายดาวนะคะ ทั้งแฟนใหม่แฟนเก่านะคะ ผู้ใดกดติดตามให้ยายดาวแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จทุกประการนะคะ โอ้ย ลิ้นพันจักเป็นอีหยังดอก ยายดาวก็สิขออนุญาตกินของหวานต่อเนาะค่ะเนาะ กล้วยบวชชีจ้ะพี่น้อง เห็นปะ กล้วยบวชชีค่ะ กล้วยบวชชี แล้วก็สิใส่อันถั่วดำนำจ้ะ ใส่ถั่วดำ ใส่ข้าวโพดด้วยเนาะค่ะเนาะ บ่เห็น ยายดาวขาดของหวานบ่ได้ เนาะ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า